ไปโรงเรียนทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีคุณยาย ย่าหรือยัง ย่า คุณแม่หรือยังลูก คุณแม่ด้วย คุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
เด็กหญิงอะไรนะ บอกยายก่อน เด็กหญิง
พลอยสาย
พลอยภูริสาย พลอยสาย
จ้า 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 ขอโทษนั่นแหละดีที่สุดแล้วลูก ขอโทษ ขอโทษจ้า ขอโทษจ้า Thank you. เอา เอิ้นไหม เอิ้นยายแตนกัน
ยายแตน
เออ